อยากอยากพิสูจน์ว่าโต๊ะไหนสิเด้าแห้งสนอก
เออ
เดี๋ยวโต๊ะไหนเด้าแห้งมาเอาเงินรางวัลกับแมน จักรพันธ์เด้อ
นี่ ใจสปอร์ตใจสปอร์ต
ส่งตัวแทนส่งตัวแทนอ่ะขอตัวแทนคนละหนึ่งโต๊ะ ยกมือขึ้นโต๊ะละหนึ่งคนว่าผิด
โต๊ะไหนรู้ตัวว่าตัวเองเด็ด อย่าบอกมาครับอย่าบอก
โต๊ะละหนึ่งท่านนะครับ โต๊ะละหนึ่งท่าน
ปลดให้เลยมาไล่เดี๋ยวนี้ปลดให้เลย
ปาดคือหลายโต๊ะ <laughs> ที่เด้ามองใด
มาไล่สองแสนกว่านี่ปลดให้เลย
คือหลายใช่ปะ
มา โต๊ะไหนโต๊ะไหนส่งเข้าประกวดโต๊ะไหน
บ่บ่เอาสิขอขอเก้าอี้เนี่ยขอเก้าอี้เนี่ยสิสิสิยืนขึ้นเบิ้งดอกยกขึ้นเบิ้งมาโต๊ะโต๊ะละคน
เออ
ขอเก้าอี้ ขอเก้าอี้คนหนึ่งสิยกขึ้นเบิ้ง สิ สิแจกรางวัลน่ะนะว่าพุทธโต๊ะไหนเท่าดีขออนุญาตขึ้นเบิ้ง
เออ
โต๊ะละหนึ่งท่านนะครับ โต๊ะละหนึ่งท่านยกมือขึ้นเอาศาสตร์ไฟเนี่ยมันคือบ่เห็นมาดิ โต๊ะละหนึ่งท่าน ลองเจาะเจาะเด้อให้ให้ข้าเจ้าเด้า
โอเค
โต๊ะใดเด้าดีมาเอารางวัลกับบูทจักรพันธ์
คือบาเจ้าอยู่ว่างัน
เออเออแม่จักรพันธ์นี่แหละเอา
มา พร้อมไหมพระโอ้ยใจเย็นๆได้เด้อ
เอาข่อยขึ้นแล้วเอา
พร้อมไหมพร้อม
เดี๋ยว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 ขออนุญาตขออนุญาต สายลายยกมือขึ้นขอสีเห็นบ่ดิ อาใครที่จะเด้านะครับโต๊ะละหนึ่งท่านเท่านั้น
เออ
เห็นบ่
ขอยั่วๆขอยั่วๆถ้าใครถ้ามันห้ามรอกกันนะ
ขอยั่ว เอาจังสิ คนที่ยกมือข่อยเห็นแล้วเอาแต่พูดข่อยพิจารณาว่าผู้ใดผู้นั้นผู้นั้นใด
เดี๋ยวข่อยเบิ้งซอย
เออเบิ้งซอยข่อยเด้อ
มา one
ข่อยมักผู้ใดข่อยจะซี่บอกนะ
one two ที่เคยถูกเจาะเจาะเด้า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 
เอา เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้ว ตอนนี้เห็น ตอนนี้เห็นเห็นสี่คน
เออ
เห็นสี่คน
ผู้เข้ารอบ
เห็นคนนี้ เห็นคนนั้น เห็นทั้งพุ่นแล้วก็เห็นคนนี้ หัวหน้าเบลมา รู้สึกว่าอยากแข่งมามายืนดีหัวหน้า เออทำทาเมาเอาหูจักตัวก็บอกกินเหล้ากินยาทำทาเมาเอา
ห้าคนสุดท้ายที่เข้ารอบ
หนึ่งสองสามสี่ทั้งคุณห้าคนนี้นะครับ เบิ้งซอยกันเด้อ
ขอยั่วๆนะครับขอยั่ว
สอง ที่แรกเอาเร็วควันจะเอาแบบยั่วมีสองมีสองเทือ
จัดไปเลย
หัวหน้าหัวหน้าเบลได้เสียซื้อระเบียบเด้อ
ระเบียบระเบียบด้วยหัวหน้าเด้อ
หูจุดดอกว่าบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์นั่น
มาเลยมาเลย
มา
เฮ็ดมันคือ
พร้อมหรือไม่
เอาไปแบบโจโจก่อนนะครับ
one two
นี่คนนี้
one two ที่เคยจุกเจาะเดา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 
อ่าพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาพอแล้วพอแล้ว บัดนี้เอาจังหวะหวานหวานโยกโยกหวานหวานมันก็ดู
ยั่ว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 
ยั่ว อ๋อ
เฮ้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 
อ๋อ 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 อ๋อ
เอวมาเอวมาเอวมาไปเคยถูกเจาะ
จึกจอ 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 จึกจอ
เฮ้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 
จึกจึกจอ จึกจอ จึกจอ จึกจอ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 จอจอจึกจอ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  มุเจ้าถอยไปมุเจ้าถอยไป
เออ
คอยตัดสินใจแล้ว มันผ่านเหมือนทุกคน ผ่าน ผ่านเหมือนทุกคนอี
เฮ็ดจังได๋บัดนี้อ้าย
เอาทั้งซีซ่าเพื่อเป็นเอกฉันท์
เออ
คอยจ่อก็ได้มา เอาให้ข่อยเดี๋ยวข่อยอยากจ่อคือกันข่อยอยากจ่อคือกัน
เอาพวกมาไล่ออกกันนะคือเคียงซะแล้วนี่
ข่อยเห็นแค่เจ้าเดาแล้วเอาจ่อยแห้งจ่อยแห้งจ่อยแห้งเด้อ
เบิ่งพระเอกแม่นจอเด้อบัดนี้เด้อ เป็นเป็นตะได้ลูกน้ำเขาบ่
ข่อยเห็นแค่เจ้าจ่อข่อยอยากจ่อคือกัน
วัน two one two ที่เคยถูกเจาะเดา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 
ขอบคุณหลายนะครับได้สำนีแล้ว เดาแห้งมาได้หัวหน้าเอะเบิ้งไล่สดอยู่ เอา
โอ้ย
คอยสรุปเด้อ
เออ
คอยมาคนนี้แหมมารับรางวัลกับแมนจักรพันธ์นะครับ ชอบคนนี้
รับรางวัลจากพี่แมนจักรพันธ์ครับ มามาอีหลามา แม่มึงแบ่งม่วงแบ่งม่วงแบ่งม่วง
ขอของไงได้ขอของไงนะ
แบ่ง ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้สองแบ่งไอ้ไอ้พี่สองแบ่งเท่านั้นละ ของเจ้าเลยเป็นบ่ปะนี่ของเจ้าเลยเป็นบ่ ของข่อยนี่บาทนี่
เอา
อีหลามานี่มานี่มานี่ ปวดเอาเลยล่ะปวดเอาเลยอย่างไรพวกไหนปวดเอาเลยล่ะ
เจ้าเท่านี้
ปวดเอาเลยนี่
ปาดพูดกับพ่อยอมแพ้
ปวดเอาเลย ปวดเอาเลยปวดเอาเลยลูกปวดเอาเลย
เฮ็ดหยังกระบูดปวดไอ้ผู้ใดก็
ไปมักผู้นี้ไหม
โอ้จะมาผู้นี้ ใส่ แน่ไอ้หลีติวนี่เอาเอาสิเอาสองคนนี้มาเดาแข่งกันมา มา
แต่
ข่อยไทยเจ้าข่อยไทยเจ้ามานี่มานี่มานี่ข่อยไทยเจ้า
จะแพ้เขาเด้อล่ะ
มา
ไว้หน้าไว้ตายนะเด้อล่ะ
อันนี้แมนจักรพันธ์ส่งเข้าประกวด
เออ
มา อย่าขายหน้าขายตาข่อยเด้อ
เออ
อย่าขายหน้าขายตาข่อยเด้อ
ผู้ใดสิได้ที่หนึ่ง
ซื้อซื้อหยังก็อีหลาซื้อหยัง
ใบเตยค่ะ
น้องใบเตย
ลาลาซื้อ
สู้ตายนะจ๊ะ
ลาซื้อหยัง
ชื่อปอนปอน
น้องปอน น้องปอนซี่กับน้องใบเตย
แมน
เอาดีๆนะลาเด้อ
เอา
เอาดีๆนะลาเด้อ
เอาคักๆได้ขายหน้าขายตาจักรพันธ์ด้วยจะบอกให้
มา
เอา
one
สู้
two one two ที่เคยถูกต่อเดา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  เอาอีก เอาอีก
โอ้ยชนะโอ้ชนะ
บ่ทันได้แพ้บ่ทันได้แพ้
เอาเอา ยอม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  โอ้ มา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 
ละ
เอาคนนี้ชนะขอเสียงนะ คนนี้คนนี้ล่ะ เอ้ยชนะแล้ว
บอกปอนบอกปอนกลับตัวบอกปอนไป กลับตัวไปซะบักหำไปไป โอ้ยเนาะ ก็สุดแต่เนาะ
เอาจังสี่เด้อเอาจังสี่ เมื่อไปนี่ไปนอนรีสอร์ทกับข่อย
ไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยัง
ไปสอนวิทาวิธีเดา ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยมวนมวนมวนพี่น้อง
แต่ว่าผู้จุดนึกบ่หวานช็อตตัวนั้น รุ่นไหลมันที่จบบ่เพลงนี่
ไปจังไหนต่อบ่ดิ
เอาพร้อมสิม้วนกันบีกบ่ เอาไปต่อให้มันจบเพลงนี่มันสิว่าจบเพลง
เอา ไป
ไป
เคยถูกเจาะโดนไทยมาไล่คนแล้วก็ตามสร้างมันบ่พังต่างๆมันบ่พังจังจังต่อได้ดอกเปียกพวกชีวิตกับแม่ห้างพอเล
เอาชุดดำสบายแดง